มีเคสที่เพจสายไหมต้องรอดเขาไปช่วยเหลือผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ถูกหลอกให้ไปเปิดบัญชีม้าค่ะ ปรากฏว่าเขาไม่รู้มาก่อนเลยว่าไปเกี่ยวโยงกับแก๊งพนันออนไลน์ ทีนี้เจ้าตัวอยากจะปิดบัญชีแต่ปิดไม่ได้ เพราะว่าแก๊งพนันออนไลน์ไปข่มขู่เขาไปดักอุ้มเขาไปทำร้าย เพราะดีนะคะที่เพจสายไหมต้องรอดช่วยเหลือเอาไว้ได้ และนี่ไม่ใช่เคสแรกที่เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าบัญชีม้าคืออะไร บัญชีม้าเนี่ยเป็นกลโกงรูปแบบการเงินอย่างหนึ่งที่กลุ่มของมิจฉาชีพที่กระทำความผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์กระบวนการแชร์ลูกโซ่ หรือแม้กระทั่งเว็บไซต์พนันออนไลน์เนี่ยแหละค่ะ ต้องการหาคนมาเปิดบัญชีแทนเพื่อไปรับเงินที่ได้มาจากการกระทำที่ผิดกฎหมาย อาจจะไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด หรือสินค้าผิดกฎหมายต่างๆ ก็ได้ ทีนี้คนที่ไปร่วมรับจ้างเปิดบัญชีม้า บางคนก็อาจจะรู้ หรือบางคนก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าปลายทางแล้วบัญชีถูกนำไปใช้ทำอะไร ค่าจ้างในการรับเปิดบัญชีม้าทุกวันนี้ก็มีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันนะคะ อย่างเคสล่าสุดเนี่ยรับจ้างเปิดบัญชีละ 2,000 บาท ไปเปิดตั้ง 3 บัญชีน่ะได้มา 6,000 บาทนะคะ ปรากฏว่ามารู้ทีหลังว่าโดนหลอกค่ะ ทีนี้ขบวนการพวกนี้เขาจะพยายามที่จะหลบหนีการจับกุมจากทางเจ้าหน้าที่ เวลาถ้าเกิดถูกจับได้ขึ้นมา เจ้าหน้าที่เขาจะมีกระบวนการไปไล่เช็คเส้นทางการเงิน พวกบัญชีพวกเจ้าของเว็บไซต์ผิดกฎหมายพวกนี้ก็เลยไม่อยากให้ตำรวจสาวไปถึง เขาเลยต้องไปจ้างคนอื่นมารับจ้างเปิดบัญชีแทน ทีนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็มีความพยายามที่จะรณรงค์ไม่ให้ไปรับจ้างเปิดบัญชีหรือเปิดบัญชีม้ากันมาตลอดนะคะ แต่ก็มักจะเป็นข่าวเป็นคราวอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกท่านผู้ชมเลยว่าการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องรับจ้างเปิดบัญชีท่านจะมีความผิดตามไปด้วยนะคะ ถ้าตำรวจเขาไล่ไปถึงตัวถึงแม้ว่าท่านจะปฏิเสธว่าไม่รู้ก็ตาม แต่ท่านอาจจะโดนร่างแหไปด้วย นั่นจะเข้าข่ายผิดพรบการฟอกเงินค่ะ มีโทษจำคุกตั้งแต่1ถึง10 ปี ปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท ดังนั้นถ้าไม่อยากติดร่างแหอย่าไปรับจ้างเปิดบัญชีม้านะคะ นอกจากเสี่ยงตายแล้วยังมีโอกาสติดคุกด้วยค่ะ